โอ้คุณเพื่อนบ้าน นี่คุณเพื่อนบ้านจะจุดไฟเผาไหม้หุบเขามานาลีหรือยังไง
อะไรนะ
คุณเพื่อนบ้านจะไปทำไมล่ะครับ
เออ ฉันก็ต้องไปทำงานนะสิคะ
โอ้งั้นผมก็โชคดีเลยจะได้เห็นอะไรที่แปลกตาบ้าง
อืมอะไรแปลกตาเหรอคะ
ก็เออทั้งหุบเขาสวยๆในมานาลีแล้วก็กับคุณเพื่อนบ้าน ก็สวยทั้งคู่เลยล่ะ
<laughs> คุณทิวรีคุณนี่ช่างเปรียบเทียบจริงๆเลยนะคะ
คุณเพื่อนบ้านผมได้เห็นหน้าคุณเพื่อนบ้านก็คิดอะไรออกทุกอย่างเลย
ใช่แล้ว จะฆ่าเวลาอยู่ทำไมเสียเวลาไปได้แล้วเตรียมตัวซะคุณต้องไปมานาลีนี่
นี่มามาวิบูตีนั่งก่อนนะนั่งก่อน
เออเออ
วิบูฉันไม่ได้ฆ่าเวลานะคะแต่มันบังเอิญจริงๆเพราะว่าคุณทิวารีจะไปมานาลีเหมือนกันน่ะ
หืม
นั่งก่อนค่ะเดี๋ยวฉันเอาน้ำมาให้นะคะ
โอเคครับ
อืมทำไมเล่าไม่ชอบไปที่คันปูนเหรอ อยู่ๆจะไปที่คาลูมานาลีไปทำให้ที่นั่นมัวหมองหรือไง
นี่พูดอะไรของนายฉันนี่เป็นคนหางานให้นายนะแล้วนายพูดอย่างนี้ได้ยังไง
ผมเนี่ยแหละที่หางานให้คุณคุณหางานให้ผมตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนอะฮะ
ว่าไงนะ
ยกตัวอย่างสิ
ยกตัวอย่างให้ก็ได้เออคือพอฉันไปที่มานาลีเนี่ยนะถ้านายไปนั่งเฝ้าร้านให้ฉันแทนเนี่ยฉันก็จะให้ค่าจ้างวันละหนึ่งร้อยรูปีเลย
อืม อืมอืมขอโทษนะ ผมไม่ได้เป็นขอทานนะจะให้ผมไปนั่งเฝ้าร้านกางเกงในหรือไงไม่เอาหรอกเนอะขอโทษทีนะ โทษที
วิบูถ้างั้นก็อยู่ที่นี่ไปนั่นแหละนะ เบื่อเบื่อก็ไปนั่งเฝ้าแผงกางเกงในไป
เออไม่ใช่แผงครับเป็นร้าน
เออใช่ใช่นั่นแหละค่ะถ้านั่งเฝ้าร้านให้เขาก็ดีจะตายไปนะ
เออเนี่ยดูฟังนะ มองหน้าผมสิมองหน้าผม คิดว่าสามีหล่อๆของคุณคนนี้จะยอมไปเฝ้าร้านกางเกงในอย่างนั้นเหรอมองหน้าผมสิแล้วคุณเนี่ยจะไปมานาลีเออเฮ้ยแล้วคุณจะไป มานาลีใช่ไหมฮะ
ไปทำไมนะเหรอ โทษทีนะ เราไปนักท่องเที่ยวฉันก็จะไปกับอันกุรีกับลัดดูเพื่อพักผ่อนไง
อือโอ้ คุณเพื่อนบ้านจะไปมานาลี เราก็จะต้องไปด้วย ไม่ว่ายังไงก็ตาม แต่ว่าเราปฏิเสธอนุไปแล้วนี่ เรา จะต้องหาทางออกให้ได้
ขายดอกไม้ค่ะขายดอกไม
ค้นขายดอกไม
โอ้
ค้นขายดอกไม้ฉันอยากได้ดอกไม้ค่ะ
ได้เลยค่ะอยากจะได้ดอกไม้อะไรคะ
อันนี้ฉันจะไปไหว้พระนะคะขอดาวเรืองแล้วกันนะ
ดีมากเลยดอกไม้ซื้อดอกไม้ คุณเพื่อนบ้าน ทำไมถึงต้องซื้อดอกไม้ด้วยเล่า แค่คุณยิ้มดอกไม้มันก็เบ่งบานอยู่แล้ว
<laughs> ได้ยังไงกันล่ะคะ
ผมรู้สึกดีมากเลยที่ได้เห็นดอกไม้ซื้อดอกไม้ในวันนี้ผมชอบจริงๆ
นี่ว่ายังไงนะคะ
เขาก็พูดไปเรื่อย ไร้สาระสิ้นดี
ว่ายังไงนะ
คนขายดอกไม้เอาดอกไม้สวยๆให้คุณเพื่อนบ้านหน่อยสิ
ก็นั่นแหละค่ะ ฉันกำลังขายอยู่แล้วคุณจะมายุ่งทำไมกันเนี่ย
โอ้โอ้
บอกมาหน่อยสิคะว่าทำไมคุณไม่ทำงานอ่ะ
เยอะ
ฉันนี่ไม่เคยเห็นคุณไปทำงานเลยสักครั้งหนึ่งนะ
ยอกย้อน
เขาก็ว่างตลอดนั่นแหละค่ะ
โอ้
อ๋อใช่คุณวิบูตีคะฉันอยากจะถามพอดีฉันจะไปมานาลีกับลัดดูแล้วก็ที่รักของฉันน่ะคุณไม่ไปเหรอคะ
คือว่าที่จริงแล้วเนี่ยแบบเออ
อ๋อคุณกลัวใช่ไหมล่ะคะ คุณน่ะเป็นโรคกลัวความสูงน่ะ
เออคุณเพื่อนบ้านเขาเรียกว่าโรคกลัวความสูงนะ
อ๋อใช่อันนั้นล่ะค่ะ นี่เอาอย่างนี้นะคะ เฝ้าร้านให้ที่รักของฉันหน่อยไปขายกางเกงในแทนให้หน่อยได้ไหมคะ
โอ้โห
ได้โปรดนะคะคุณวิบูตี
คุณคะนี่ค่ะดอกไม้นะ
<laughs> โอเคทอนมาห้ารูปีค่ะ
อืมโอเคค่ะ
เอาตายจริงแล้วคุณบาบูตีหายไปไหนแล้วนะ
โอ้โอ้พระเจ้า เขานอนอยู่ตรงนั้นนะคะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้เกิดอะไรขึ้นคะคุณบาบูตีคุณบาบูตีคะ
เขากำลังดิ้นเหมือนปลาขาดน้ำเลยล่ะ
ชัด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  เฮ้ย
โอ้ตายจริงเขาเป็นลมบ้าหมาหรือเปล่าคะเนี่ย
เออลมบ้าหมูครับ
เอออันนั้นล่ะค่ะ ใครพูดน่ะ
เหมือนกับเขาพูดเลยนะคะ
เขาพูดได้ด้วยเหรอแต่เขากำลังเป็นลมบ้าหมูอยู่นะ
อ๋อใช่ใช่
อ๋อใช่แม่ยายแค่สอนว่าถ้ามีคนเป็นลมบ้าหมูก็ต้องเอารองเท้าให้เขาดมเขาจะได้หายเป็นลมบ้าหมู
อืม
เฮ้ยชักอยู่อย่ายุ่งนะ
ใช่ใช่ใช่เอาเลยค่ะเอาเลย
อ๋อใช่โอเคฉันจัดการเอง
อืม
คุณบาบูตีคะดมนะคะ โอ้พระเจ้าเขาอาการไม่ดีขึ้นเลยอะ
โอ้ย
โอ้ตายจริงที่รักคะที่รักที่รักคะ ที่รักมานี่เร็วเข้า
โอ้โหชักหนักยิ่งกว่าเก่าดมรองเท้าไปแล้ว
คุณหมอคะเกิดอะไรขึ้น
คุณเพื่อนบ้านเหมือนว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะ
มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ
เออเกิดอะไรขึ้นนะ หมอจำกลอนกลอนหนึ่งได้โอ้หัวใจแสนโง่เจ้าเป็นอะไร ทำยังไงฉันถึงจะหายปวดใจ
หมอนี่ไม่ใช่งานรวมคนแต่งกลอนนะคะ บอกมาหน่อยสิว่าเขาน่ะเป็นอะไรกันนะคะบอกฉันมานะ
เขาไม่ได้เป็นอะไรหรอกครับมีโอ้โอ้โอ้
โอ้ตายจริงเกิดอะไรขึ้นน่ะ
หมอมีอะไรคะ
เหมือนกับว่าความร้อนเนี่ยกินสมองเขา
คุณหมอว่ายังไงนะคะเนี่ย
ผมพูดจริงนะครับ เหมือนกับว่าความร้อนเนี่ยจะกินสมองเขาพวกคุณจะต้องพาเขาไปที่สถานที่เย็นๆนะครับ อย่างเช่นมานาลี
อืม
ถ้าไม่พาเขาไปเนี่ยเขาอาจจะเป็นบ้าถาวรเลยเออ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 
ทำไมจะต้องพาเขาไปไกลขนาดนั้นนะเอาไปแช่ตู้เย็นในบ้านก็พอแล้วอะสองชั่วโมงก็หาย
พูดบ้าพูดบอพูดไร้สาระอะไรของคุณเนี่ยเหรอ เห็นผมเป็นแตงโมหรือไงถึงจะเอาไปแช่ตู้เย็นแบบนั้นผมไม่ใช่ของกินนะบ้าไปแล้วเหรอ
ก็ในความร้อนกินสมองอะฉันก็หาทางรักษาให้แค่นั้นเอง
เงียบ เงียบไปเลย นั่งเงียบๆไปเลย
นี่วิบูคุณก็ใจเย็นๆสิคะ ใจร้อนนี่เดี๋ยวอาการจะแย่ลงเอานะ
ใช่คุณอนิตาพาเขาไปที่มานาลีสิคะ
ไม่ใช่
อันกุริเธอนี่จริงๆเลย มานาลีนะมีภูเขาสูงวิบูติขี้ขลาดจะตายเขาไม่กล้าไปหรอก
ก็จริงนะคะ ฉันรู้ว่าวิบูน่ะเขากลัวความสูงมาก
อะไรเนาะ
ที่รักผมว่าผมไปที่นั่นแล้วไม่มองลงเหวก็ได้นี่อืม
ไม่คุณเพื่อนบ้าน อย่าเสี่ยงพาเขาไปดีกว่าไม่ควรพาไป
นี่คุณชิวรีทำไมถึงไม่อยากให้ผมไปเหรอ
ก็ฉันเป็นห่วงชีวิตนายยังไงเล่าเพื่อน
แกล้งทำเป็นห่วงชีวิตผมมากกว่ามั้ง
อืมอืม
ไม่ต้องพูดเลยนั่งเงียบๆไปเลยโอเคไหมโอเคโอเคคุณกำลังเถียงกันแบบไม่มีเหตุผลนะครับคุณเพื่อนบ้าน พาเขาไปมานาลีด้วยสิ
ใช่ค่ะคุณอนิตาเราจะพาเขาไปที่มานาลีนะคะ
อันกูรีทำไมต้องขยันขยอด้วยเราถ้าคุณเพื่อนบ้านไม่อยากพาเขาไปมานาลีก็จบ คุณเพื่อนบ้านผมแนะนำนะส่งเขาไปที่ลาดากับทิลลู เขาจะเย็นลงถ้าอยู่ที่นั่นที่นั่นเย็นจนติดลบเลย
เออไม่ไม่ฉันตัดสินใจแล้วค่ะให้วิบูไปมานาลีกับฉัน
อีพระเจ้า
ผมรักคุณนะอนุ
คุณเพื่อนบ้านครับเชิญทางนี้หน่อยมันขยับสิขยับมานี่
โอเคค่ะ
นี่คุณเพื่อนบ้าน
นี่คุณหมอคะในสมองเขาเนี่ยร้อนไปเหรอคะ
เออใช่แหละครับคุณเพื่อนบ้านหัวเขาร้อนเขาเลยเป็นแบบนี้นะครับ เออเขาต้องเออคือเออเออเออโอ้
ว่ายังไงนะคะ
เออไม่ไม่ครับ เออเขาป่วยเฉยๆไม่ได้หัวร้อนอะไรหรอก อืม อืม เฮ้ย
นี่คุณเพื่อนบ้านคุณเพื่อนบ้านอย่าเสี่ยงนะครับวิบูตีนะกลัวความสูงถ้าเกิดเขาลื่นตกลงมาจากเขาจะกลายเป็นอาหารเสืออาหารหมีจะทำยังไง
ผมได้ยินนะคุณทิวารี
โหดีจังเว้ย
นี่วิบูเขาห่วงคุณนะคะ
แล้วเขาจะมายุ่งทำไมเล่าฮะบอกว่าผมไม่เป็นอะไรหรอกเนอะ คุณเพื่อนบ้านอธิบายให้เขาฟังหน่อย
ใช่คุณวิบูตีใช่เลยค่ะฉันจะอธิบายให้เองนะนี่ที่รักคะ ทำไมไม่ฟังฉันล่ะนี่มันดีนะถ้าเขาน่ะไปกับเราเราจะเกลียดทำไม
คุณเพื่อนบ้านจะพูดว่าเครียดใช่ไหมไม่ใช่เกลียดนะ
ใช่ค่ะอันนั้นเลย นี่เขาอยากจะไปก็ให้เขาไปสิ
เออ
แล้วคุณอนิตาจะได้ไม่เหงาด้วยนะ
ฉันนี่แหละอยากจะอยู่กับคุณเพื่อนบ้าน ทำไมเขาจะต้องมาขัดขวาง
คุณทิวารีเขาอาจจะพูดถูกก็ได้นะคะเราไปเก็บกระเป๋ากันเถิดนะแล้วก็ฉันจะไปเก็บกระเป๋าของวิบูด้วย
ผมจัดการเองนะผมจัดกระเป๋าเอง
วิบูคุณกำลังลืมไปนะว่าคุณไม่สบายนะคะฉันอยู่ทั้งคนเดี๋ยวฉันเก็บกระเป๋าให้เข้าใจไหม
โอ้โห
คุณทิวารีคะไปเตรียมตัวได้แล้ว
อ๋อไปไปไปเตรียมตัวไปมานาลีกัน
เตรียมตัวอะไรกันเล่า
ว่ายังไงนะ
อ๋อเปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไร
มานี่มา
คุณเพื่อนบ้านเจอกันที่มานาลีนะจ๊ะ
เจอกันนะคะ
คุณเพื่อนบ้านพูดผิดหรือเปล่าอะฮะ
อ๋อช่างมันเถอะค่ะ
ถ้าเธอเรียกภาษาอังกฤษเสร็จก็ไปกันเลยนะ
อ๋อใช่ใช่ไปกันเถอะ
ไปคุณเพื่อนบ้านเราจะไปกันนะครับ
ค่ะไปกันเถอะ
อ๋อมานาล
คุณเพื่อนบ้านบายนะ
ี
ทิวรีบาย
ครับ
ทิวรีโกรธเหรอ เออ
เออฉันไปได้เลยนะ
ใช่หน้าที่นายจบแล้วไปได้แล้วไป
แล้วจะให้ฉันไปมือเปล่าหรือไง
จะให้เอาน้ำราดหัวนายไปเลยฮะต้องการไหม
เออไม่ใช่น้ำแต่ว่าเอาเงินมาสิเอาเงินมา
เออได้เลย อืมอืม อืมเอานี่ไป ไปได้แล้ว
แค่นี้เหรอ
ทำไม
จะให้ฉันบอกคุณเพื่อนบ้านไหมเล่าว่านายแสดงละครอยู่ฮะ
เอานี่ไป
เออเออเออดีมากเลยถ้าอยากจะใช้ฉันอีกก็บอกได้เลยทุกเมื่อ
โอเค
ฉันหาเงินได้มากขึ้นเพราะคนเจ้าเล่ห์อย่างนายเนี่ยแหละรวมไปถึงคุณเทวรีด้วยล่ะนะ ฉันได้เงินดีเลยทีเดียวล่ะฉันเออ ฉันไปก่อนนะแล้วอย่าลืมล่ะ
โอเค ได้เลยได้เลยโอเค
คุณสุกลาฉันพร้อมแล้วนะคะบอกมาหน่อยว่าทุกอย่างพร้อมไหม โอเคได้ค่ะไปหาคำตอบแล้วโทรมาหาฉันนะคะโอเคค่ะบายค่ะ
คุณอนิตาคะ ทุกอย่างพร้อมนะ
ฉันเตรียมตัวแล้วล่ะค่ะไหนแนะนำตัวหน่อย
คุณอนิตาคะขอพูดอะไรหน่อยได้ไหม ฉันเนี่ยไม่เคยไปที่สถานีรถไฟแถบหุบเขามาก่อนเลยล่ะค่ะ
นี่ว่ายังไงนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่เคยไปหุบเขาเลยเหรอ
เคยไปแค่สถานีรถไฟตรงดาบังกากับคันปูนะคะ <laughs>
แย่มากเลยนะ คุณทิวารีนี่ไม่เคยพาเธอไปไหนเลยเหรอ
ก็ที่รักเขาน่ะงานยุ่งมากเลยล่ะค่ะ
อันกุรีเธอนี่ไร้เดียงสาจริงๆเลย มันคือข้ออ้างของสามีนะ บอกเลยนะ ถ้าสามีเอางานมาอ้างเมื่อไหร่ แสดงว่าไม่ต้องเชื่อเขา ถ้าเขาทำเป็นพูดว่าที่รักผมไม่ว่างงั้น ก็ไม่ต้องเชื่อหรอก สามีฉันน่ะไม่ทำงาน เขาก็อ้างว่าผมไม่สบายนะที่รัก
โอ้ตายจริงอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่สิ เธอต้องเรียนรู้หัดทำตัวโหดๆเหมือนกับฉันเลย
โอ้คุณอนิตาฉันรู้สึกเสียใจมากเลยล่ะค่ะ
<laughs> หมายถึงเสียใจใช่ไหมคะ
อ่าใช่ค่ะ
อันกุรี
อ้าวว่าไง
มาทำอะไรที่นี่เข้าไปเตรียมตัวได้แล้วไม่อยากไปมานาลีหรือไง
ได้ฉันจะไปเตรียมตัวเดี๋ยวนี้ล่ะ
โอ้คุณเพื่อนบ้าน เออ เตรียมทุกอย่างพร้อมนะครับ
เดี๋ยวนะคะ พอดีคุณซุกลาโทรมาพอดีเลยล่ะค่ะ ว่าไงคะคุณซุกลา อะไรนะ ยกเลิกแผนการงานที่มานาลีเหรอคะ
อืมอืม เฮ้ย
แสดงว่าจะจัดกันที่คันปูแทนอย่างนั้นเหรอคะ
อืม
confirm นะคะ โอเคค่ะ ค่ะค่ะ โอเคค่ะ
เออคุณเพื่อนบ้านมีอะไรเหรอ
คุณเพื่อนบ้านฉันขอโทษด้วยนะคะ พอดีโปรแกรมฉันโดนยกเลิกนะคะ
โอ้ตายจริง
เออ
เออแสดงว่าผมกับคุณเพื่อนบ้านจะได้ไปมานาลีเหรอ เออผมผมผมเออผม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 หมายถึงว่าผมเออคุณเพื่อนบ้านแล้วก็คุณทิวรีอ่ะ เออไม่สิเออผมเออกับคุณทิวรีแล้วก็เออคุณเพื่อนบ้านใช่ไหม โอ้โหบ้าจริงอนุ ไปแค่สามคนเนี่ยผมคิดถึงคุณแย่เลยนะ ผมต้องคิดถึงคุณบ้างแน่ๆเลยแต่ว่าผมไม่มีทางเลือก ผมต้องไปพระเจ้า ผมรู้สึกไม่สบายเลยรู้สึกไม่สบายใจแดดก็ร้อนมากเข้าไปข้างในก่อนดีกว่านะ เออเออเซ
โอ้พระเจ้าดูนี่สิคุณอนิตาไม่ไปแล้วล่ะ ไม่เป็นไรเราจะไปมานาลีกันนะ
เศร้า
ใช่ค่ะแม่ที่รักน่ะจะพาหนูไปที่มานาลีค่ะ
อืมว่ายังไงนะไอ้บ้านั่นมันจะพาแกไปมานาลีด้วยเหรอ
ค่ะแม่
ถ้าไอ้บ้างานนั่นจะพาแกไปมานาลีมันก็แสดงว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่มันจะได้ทำอะไรดีๆสักครั้งหนึ่งอะนะ
อ๋อแม่คะทำไมแม่ไม่ไปกับเราที่มานาลีด้วยล่ะคะ
โอ้ <laughs> นี่คนแก่อย่างแม่น่ะจะไปทำอะไรกับคนอายุน้อยๆแบบนั้นล่ะเดี๋ยวมันก็เสียบรรยากาศกันหมดพอดีเลยล่ะ <laughs>
<laughs> แม่อะไรกันน่ะ
ใช่ใช่มานาลีน่ะเป็นสถานที่ romantic สุดๆไปเลยล่ะ ทั้งสองคนจะได้ไปจูจีกันยังไงล่ะไปร้องเพลง romantic romantic กันน่ะโอเคไหมเด็กบ้า <laughs> นี่ขอให้ลูกกลับมา พร้อมกับข่าวดีนะจ๊ะหิ้วท้องป่องๆมาฝากแม่ด้วย
โอ้แต่จริงข่าวดีอะไรเหรอคะ
นี่ทำเป็นไม่รู้เรื่อง ก็ท้องหลานให้แม่ยังไงล่ะ
<laughs> อะไรกันน่ะแม่
<laughs>
ขอโทษด้วยนะอันกูรี แต่เราจะไม่ไปมานาลีหรอก
นี่ลูกเลิกอายได้แล้วนะตอนนี้ไม่ใช่เวลาอายแล้วนะเข้าใจไหม
ไม่รู้ว่าจะหยุดอันกุรีได้ยังไงอ่ะเธอคงจะเศร้ามากแน่ถ้าเราบอกไปตรงๆจะต้องวางแผนแล้ว ต้องคิดแผนการให้ดี โอ้โหให้อภัยฉันด้วยนะอันกุรี
อ๋อใช่ใช่อ๋อที่ราคามาแล้วเหรอไว้คุยกันทีหลังนะคะ เฮ้รำกาลีเป็นยังไงบ้าง
ว่าไงปฏิมาโอ้ยอีกแล้ว หนีหนี
ทุกอย่างพร้อมแล้วนะที่รักค่ะ
เออใช่อันกุรีเออฉันเก็บกระเป๋าไว้แล้วนะเรียบร้อยเลย
อ่ะ นี่ให้ฉันช่วยไหมล่ะ
<coughs> ไม่ต้องเออฉันทำเองได้
ที่รักคะ เราอะจะได้สนุกกันมากเลยใช่ไหม
<laughs> ใช่เราจะสนุกกันมากแน่นอนสนุกเกินไปด้วย
นี่ที่รักคะทำอะไรให้ฉันหน่อยสิได้ไหม
อะไรเหรอจ๊ะ
<laughs> คุณจะต้องไปที่นรกค่ะ
ฮะหมายความว่ายังไงลงนรก
ก็จะได้มีความสุขเหมือนอยู่นรกไง
เขาเรียกว่าสวรรค์ต่างหากเราใหญ่โง่
เออใช่อันนั้นแหละคุณจะต้องไปที่นั่นไปร้องเพลงเพราะๆให้กับฉันฟังนะ
<laughs> อันกูรีไม่ต้องพูดถึงเพลงเลยฉันจะเล่านิทานให้เธอฟังด้วยแต่ว่าตอนนี้ขอตัวไปเก็บของก่อน
โอเค
โอเค ไปแล้วนะ จึ๊บจึ๊บ
ตอนนี้ฉันมีความสุขมากๆเลยเราจะได้เล่นหิมะกัน
จึ๊บ จึ๊บ โอ้ยโอ้ยตายแน่โอ
อ๋อตายจริงเออ อ๋อตายจ้ริง
ยประสบอุบัติเหตุโอ้ยขาฉันขาฉันหักแล้ว
โอ้คุณเป็นอะไรอะ เกิดอะไรขึ้นอะ พี่
ขาฉัน
เกิดอะไรขึ้นอะ ฮะ
ขาฉันหักแล้วนะสิโอ้โห
โอ้พระเจ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแสดงว่าเราจะไม่ได้ไปที่มานาลีแล้วเหรอนี่ละดูพี่เธอน่ะขาหักอยู่นะขาหักเลยนะจะห่วงมานาลีอีกเหรอ
โอ้ เออไม่ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะให้เธอไปกับลดูสองคนนะ
โอ้พระเจ้านี่พูดอะไรนะฉันทิ้งคุณในสภาพแบบนี้ไม่ได้หรอกนะถ้าคุณไม่ไปฉันก็จะไม่ยอมไปด้วยเหมือนกันล่ะ ฉันไม่มีทางไป แล้วพี่จะขอโทษทำไมกัน
ก็เออแกกับพี่สะใภ้แกเนี่ยจะไม่ได้ไปมานาลีเพราะฉันยังไงเล่าก็ขอโทษ
ไม่ไม่ไม่ใช่แบบนั้นนะ นี่พี่สะใภ้ก็จริงนะ
อืม
เพราะว่าเมื่อไหร่ที่พี่วางแผนที่จะไปเที่ยวก็มักจะเกิดเรื่อง กับพี่เขาอยู่เสมอเลยอ่ะ เออใช่ไปไปเอายามาทาให้หน่อยสิแล้วเจ็บตรงไหนบ้างเนี่ย
โอ้ยขาขาฉัน
โอ้ไหนขอดูสิ
โอ้ย คุณเพื่อนบ้านอยู่ไหมครับอืม
ว่าไงคะ โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้จะช่วยเป๋
ทำไมถึงดูเป๋ๆล่ะคะ
เออคุณเพื่อนบ้านคือเออ จะว่ายังไงดีเนี่ย ผมกำลังวางแผนไปมานาลี แต่ว่าทำกระเป๋าเดินทางตกใส่ขาน่ะ
โอ้ เจ็บตรงไหนบ้างไหมคะเนี่ย
โอ้ใช่เลยคุณเพื่อนบ้านเจ็บมากปวดขา
โอ้ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นคะ
นี่อันนี้เออนี่ถอยไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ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 ้ยมีอะไรเนี่ยโอ้
เออ เออขอโทษนะความร้อนมันทำให้หัวผมจะระเบิดผมอยากจะไปมานาลีผมจะได้อาการดีขึ้นเนี่ยยังไม่เข้าใจอีกเลยเนี่ยฮะ
โอ้ย
โอเค โอเค คุณไปเถอะค่ะ
เออเออ แล้วเขาเป็นอะไร
เออ เขาทำกระเป๋าเดินทางตกใส่ขาเขานะคะ แล้วก็เลยบาดเจ็บอะ
เขามากกว่ามั้งที่ทับกระเป๋าเดินทาง
ฮะ
คุณเทวรีใจเย็นนะคะ เดี๋ยวฉันเอาน้ำมาให้นะคะ
เออคุณทิวรีถามเลยว่าทำไมกระเป๋าเดินทางถึงตกใส่ขาคุณได้อะฮะ
ช่างมาเถอะนาฉันมาบอกคุณเพื่อนบ้านว่าฉันจะไม่ไปมานาลีแล้วฉันจะไม่ไป
เอองั้นเหรอแสดงว่ามีแต่ผมกับคุณเพื่อนบ้านที่จะได้ไปใช่ไหม
พูดบ้าอะไรของนายฉันไม่ไปอันกูดีจะไปได้ไง
เออแล้วดูจะไปไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่ว่านายจะไปมานาลีไปรักษาตัวนี่ เราก็จะส่งรัดดูไปกันนายเขาจะได้เที่ยวด้วยยังไงล่ะดีมะ
หี ทำไมเห็นแก่ตัวนักเนี่ยผมละขยะแขยงจริงๆเลยเห็นแก่ตัวมากเลยแค่เจ็บเท้าแค่นี้จะกลับยกเลิกทริปที่จะพาคุณเพื่อนบ้านไปเที่ยวเธออยากไปเที่ยวมากเลยนะเธอจะต้องผิดหวังมากแน่เลยผมละสงสารเธอจริงๆเลยนะ
นี่จะให้ฉันพาเธอไปมานาลีแบบเป๋ๆอย่างนั้นเหรอ
ก็ไปแบบเป๋ๆสิ คุณไม่เคยเล่นม้ากระโดดขาเดียวตอนเด็กๆหรือไง มันก็เหมือนกันละถือว่าไปเที่ยวแบบพิการทำเพื่อเมียไม่ได้หรือไงฮะ
แต่ว่าเออ
วิบูคุณว่ายังไงนะ จะให้เขาปีนเขาแบบเป๊ะๆอย่างนั้นเหรอคะ บ้ามากๆเลย คุณทิวรีกลับบ้านไปพักเถอะนะคะ
เฮ้ย
โอเคครับคุณเพื่อนบ้าน เออแสดงว่าก็จะไม่มีใครไปมานาลีแล้วใช่ไหมครับเออนอกจากเขาเนี่ย
ใช่ค่ะ เขาต้องไปเพราะว่าเขาต้องไปรักษาตัวยังไงล่ะคะ
งั้นผมให้และดูไปกับเขานะครับโอเคนะ
โอเคค่ะ ไปกันเถอะ
โอเคคุณเพื่อนบ้านพาผมกลับหน่อยพยุงหน่อยไม่ไหว
เออ ได้ค่ะมาเถอะไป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 
อะ โถ โอ
เออ้
ยโอ้ยเจ็บอืมอืม
เฮ้ย อืม อืม
อืม จุ๊บ
ระวังนะคะ
โอ้โอ้ยโอ้
นี่อะไร
ย
เราต้องไป มานาลีคนเดียวเหรอเนี่ย ไปไปตายเลยไอ้โง่เอ้ยแผนฉันพังหมด โง่จริงๆเกิดปีควายหรือเปล่า